เมื่อก่อนถ้าจะทำสิ่งนี้กับนักเรียนจำนวน ยี่สิบ คนขึ้นไปเนี่ยต้องใช้เวลาหลายสิบนาทีเลยนะครับ แต่พอมี ChatGPT มาช่วยเนี่ยใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง นาทีเป็นประโยชน์มากๆเลยครับ คลิปวิดีโอนี้ไม่ได้อยู่ในแผนนะครับ แต่เป็นคลิปบังเอิญที่เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ราวกับดอกเห็ดที่ขึ้นหลังฝนตกนั่นเองนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลย เข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ เคยพบปัญหาไหมครับ โดยเฉพาะคุณครูประจำชั้น หรือคุณครูท่านใดก็ตาม ที่ต้องการสะกด ชื่อและนามสกุลของนักเรียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใช่ครูที่อาจจะเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ หรือครูที่มี skill นะครับในการสะกดภาษาอังกฤษที่แม่นยำเนี่ยคงจะต้องใช้เวลานานพอสมควรเลย ที่จะสะกดชื่อนามสกุลหรือชื่อเล่นของนักเรียนได้นะครับ แล้วยิ่งถ้าเกิดมี ยี่สิบ สามสิบ คน สี่สิบ คนเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานพอสมควรเลย แต่ถ้าเกิดลองใช้ ChatGPT ช่วยนะครับ น่าจะประหยัดเวลาได้มากๆเลยเผลอๆเนี่ยใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง นาทีด้วยซ้ำก็สามารถที่จะสะกดชื่อนามสกุลชื่อเล่นของนักเรียนได้แล้ว ซึ่งเราจะมาเรียนรู้วิธีการง่ายๆกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปรับชมกันต่อเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปพิสูจน์และเรียนรู้ง่ายมากๆเลยครับ ตอนนี้โรงเรียน Teachdent Share นะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนจำลองเนี่ยก็มีนักเรียนอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ คนนะครับ มีชื่อนามสกุลแล้วก็ชื่อเล่นที่เป็นภาษาไทย สิ่งที่ต้องการเนี่ยก็คือสะกดนะครับ โดยใช้ ChatGPT เนี่ยช่วยสะกดภาษาไทย ภาษาอังกฤษของชื่อนามสกุลแล้วก็ชื่อเล่นนะครับ ในลักษณะแบบนี้ ซึ่งชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็ชื่อเล่นทั้งหมดตรงนี้เป็นชื่อปลอมๆนะครับ ที่ผมใช้เว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งในการสุ่มแล้วก็สร้างขึ้นมานะครับ เราก็ทำการคัดลอกชื่อเลยครับ แล้วก็นามสกุลตรงนี้นะครับ มาใส่ใน ChatGPT นะครับ ผมจะใส่ในลักษณะแบบนี้ ซึ่งมันอาจจะติด มาด้วยนะครับ ในส่วนของไฟล์เนี่ยนะครับ เราก็อาจจะลบออกก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ ChatGPT นะครับ สี่ โอ มันก็มีการอัปโหลดเข้ามาได้ มันอาจจะติดรูปภาพมาด้วย หรือว่าถ้าเกิดเราไม่ต้องการลบออกเนี่ยนะครับ มันก็ จะติดรูปภาพมาด้วยก็ได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ติดมาแบบนี้ก็ไม่เป็นไร หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใช้พรอมต์หรือคำสั่งบอกว่าช่วย สะกด ชื่อนามสกุล ชื่อเล่น ให้เป็นภาษาอังกฤษที่ถูกต้องนะครับอ่าโอเคถูกต้อง แม่นยำ ที่สุดนะครับแล้วก็กด enter ได้เลยนะครับ ChatGPT ก็จะช่วยเราสะกดชื่อนะครับเดี๋ยวรอเวลาสักนิดนึงนะครับอันนี้อาจจะเป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับได้ครับนี่คือการสะกดชื่อนะครับ และนามสกุลนะครับพร้อมกับชื่อเล่นนะ นี่นะครับก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้ นี่เลยนะครับก็จะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับอาจจะขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตหรือว่านะครับความเร็วของคอมพิวเตอร์แต่ก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าพอครบยี่สิบคนแล้วจะเป็นยังไงนะครับ อ่าสิบเจ็ดแล้วนะครับตอนนี้ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะครับหากมีคำถามเพิ่มเติมนะครับยินดีช่วยเสมอนะครับทีนี้ผมจะกดไลค์ให้นิดนึงนะครับ ต่อไปผมต้องการที่จะให้ชื่อและนามสกุลทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นตารางเราก็สั่งเพิ่มได้นะครับนำข้อมูล ทั้งหมด ไปใส่ในตาราง เอาเฉพาะนะครับ เอาเฉพาะภาษาอังกฤษ เท่านั้นนะครับอ่าลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เอ๊วันนี้รู้สึกว่ามันช้าๆผิดปกตินะอันนี้โดยส่วนตัวนะครับของผมเองนะครับอาจจะเป็นเพราะคอมพิวเตอร์หรือสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่เลยก็จะออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับครบยี่สิบคน หลังจากนั้นนะครับพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็ทำการ คัดลอกนะครับทั้งหมดไปวางในพื้นที่ที่ต้องการได้เลยไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Microsoft Excel นะครับหรือ Word ที่เราเตรียมไว้นะครับในที่นี้ผมลองคัดลอกนะครับมาวางตรงนี้ นี่นะครับเราก็จะได้ออกมาในลักษณะแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวลองมาดูสักนิดหนึ่งนะครับ ท่านใดเป็นครูภาษาอังกฤษรบกวนตรวจให้หน่อยนะครับว่ามีการสะกดที่ถูกต้องหรือเปล่าแต่โดยส่วนตัวแล้วนะครับคิดว่าน่าจะมีความถูกต้องแม่นยำสูงพอสมควรนะครับเพราะว่า ChatGPT เนี่ยมันก็มี ความฉลาดทางด้านภาษาอยู่แล้วนะครับตามชื่อที่เราได้เรียนรู้กันไปก็คือ Large Language Model นะครับอ่าลองดูนิชานะครับนามสกุลวรวงศ์คุณากรนะครับอืมก็ใช้ได้นะปวิน จันทรสมบูรณ์ปวินจันทรสมบูรณ์นะครับชื่อโคโค่นะ คนนี้ชื่อเรวัตนะครับสุขเสรีแล้วก็ชื่อเล่นธันวานะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับก็ถือว่าน่าจะถูกต้องแม่นยำนะครับยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยคลิปนี้บังเอิญจริงๆครับพอดีว่าวันนี้ ได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ก็เลยอยากจะแบ่งปันส่งต่อประโยชน์นี้ถึงคุณครูทั่วจักรวาลที่ติดตาม Teachdent Share อยู่นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ หรือว่าเห็นว่าความสามารถนี้ของ ChatGPT เนี่ยเป็นประโยชน์ก็สามารถที่จะแชร์คลิปนี้ กดไลค์กดคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ทุกท่านครับท่านใดที่ยังไม่ได้เรียนรู้ตั้งแต่คลิปหนึ่งเนี่ยแนะนำให้ทยอยเรียนรู้วันละคลิปสองคลิปนะครับ เชื่อมั่นเหลือเกินว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากการใช้งาน ChatGPT แน่นอนนะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ ตามกันต่อคลิปหน้าครับ